เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยสำหรับผู้ประกันตนนะครับในข้อสงสัยคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับที่เราส่งไปเกินเนี่ยแล้ววันนี้นะครับสำนักงานประกันสังคมเขาจะมีการคืนเงินประกันสังคมที่ส่งสมทบเกินเนี่ยนะครับคืนให้กับผู้ประกันตนทีนี้ประเด็นข้อสงสัยนะครับก็คือหนังสือแจ้งผู้ประกันตนให้มารับเงินสมทบคืนเนี่ยในกรณีใดบ้าง คำตอบในเรื่องนี้ก็คือ กรณีผู้ประกันตนเนี่ยทำงานกับนายจ้างหลายรายนะครับหรือสองกรณีผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายเงินสมทบในหนึ่งเดือนเนี่ยมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับในสองกรณีนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็จะมีหนังสือแจ้งผู้ประกันตนเนี่ยรับเงินสมทบเกินคืนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ